นายสมชัย อภิรัตนาชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์ ประวัติการศึกษา พ.ศ. 2511 ถึง 2514 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 โรงเรียนรุ่งเรืองวิทยา กรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2515 ถึง 2517 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 7 โรงเรียนดาราคาม เอกมัย กรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2518 ถึง 2522 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 5 โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นของโรงเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง แชมป์รุ่นแบนตัมเวท 2 สมัย ได้รับคัดเลือกเป็นนักมวยตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการ ในการแข่งขันกีฬาเขต เป็นนักฟุตบอลโรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศฟุตบอลมัธยมปลาย จังหวัดสมุทรปราการ และเข้าแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยอาก้าข่าน ปากีสถาน พ.ศ. 2523 ถึง 2524 ประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยพละศึกษา กรุงเทพมหานคร เป็นนักกีฬารักบี้ของวิทยาลัย และเป็นผู้ช่วยโค้ชโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการแข่งขันกีฬาฟุตบอล รุ่น อายุ 15 ปี โค้กคัพ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ พ.ศ. 2525 ถึง 2526 ระดับปริญญาตรี ได้รับทุนโควตาเข้าศึกษาต่อพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เป็นนักกีฬายูโดของมหาวิทยาลัย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัย และแข่งขันยูโดอุดมศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง 2 เหรียญ จากประเภทบุคคลและประเภททีม รุ่นน้ำหนัก 56 กิโลกรัม ณ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และได้กลับมาเป็นโค้ชกีฬามวยสากลสมัครเล่นและยูโดให้กับจังหวัดสมุทรปราการ ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ พ.ศ. 2545 ถึง 2547 ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน พ.ศ. 2527 ถึง 2529 ดำรงตำแหน่งอาจารย์อัตราจ้าง โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2529 ถึง 2531 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านสะอาดนาดี จังหวัดร้อยเอ็ด พ.ศ. 2531 ถึง 2533 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนคลองบางปู จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2534 ถึง 2538 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนคลองแสนสุข จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2538 ถึง 2542 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนวัดแพรกษา จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2543 ถึง 2544 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนวัดตำรุ มิตรภาพที่ 65 จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2544 ถึง 2547 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไตรสามัคคี จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2547 ถึง 2549 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไตรสามัคคี จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2549 ถึง 2551 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนหาดอมรา อักษรลักษณ์วิทยา จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2551 ถึง 2553 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่นกยูง จังหวัดชัยนาท พ.ศ. 2553 ถึง 2554 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางนางเพ็ง จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2555 ถึง 2556 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีคงคาราม จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2556 ถึง 2561 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคลองสองพี่น้อง ใจดีอุปถัมภ์ จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2561 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์ จังหวัดสมุทรปราการ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ขณะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคลองสองพี่น้อง ใจดีอุปถัมภ์ ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานประจำปีการศึกษา 2558 ในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนเข้าแข่งขันโครงการคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์โอลิมปิก ประจำปีการศึกษา 2558 และ 2559 ได้รับรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทอง ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2559 ประเภทผู้บริหาร ส่งเสริมการประกวดวงโยธวาทิต ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และรางวัลเหรียญเงิน ในการประกวดวงโยธวาทิตชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี 2562 ประเภทดนตรีสนาม รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี จากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้รับเกียรติให้เป็นคณะกรรมการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดสมุทรปราการ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผลงานการปฏิบัติหน้าที่ขณะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์ โรงเรียนได้ผ่านการประเมินแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ SCQA ซึ่งแสดงถึงการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากลประจำปี 2561 ส่งเสริมกิจกรรมและโครงการต่างๆของโรงเรียน พัฒนาอาคารสถานที่ และปรับภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนให้น่าเรียนน่าอยู่